ขณะนี้เราก็มาถึงแล้ว หินสามวาฬ โอ้ เขาไปทางโน้น โอ้
แม่ไม่อยากไปเดินริมนะ
เอา อ๋อ น้องไปทางโน้น เขาจะไปถ่ายรูปมาให้เราตรงนี้
ตรงไหนบอกนะ
โอ้ โน่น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 โดน
น้องเดินดีๆลูก
โอ้โห โอ้ย สวยมาก ดูอะไร ดูหินครับ
โอ้ยเวียนหัว
ค่อยๆตัว โอ้ย ไม่กล้าดู รอสักครู่ ถามเพิ่นซะก่อน
อุ๊ย เอาไปยืนตรงริมจังเลย
โอ้ มีโดรนบินด้วย นู่นไกด์ของเราอยู่ไปรอที่ฝั่งโน้นแล้ว ฝรั่งอะนะ ฝรั่ง อันนั้นใช้บิน ใช้โดรน ใช้โดรนถ่าย แต่ว่าโดรนเพิ่นต้องเอามาเองนี่ เพิ่นบ่ให้เฮาเอาโดรนมา เอามาได้ใช่ไหม โอ้ย ดูวิว โอ้ ไฮ่ผู้ใดเนาะ บัดนี้เนาะ ไฮ่สวนยางเนาะ สวนยางไผเนาะ เป็นตะเมื่อยแท้เนาะ แปลงละเยอะนะ แปลงละเยอะนะ 30-40 ไร่นั่นนะ แต่ละแปลงน่ะ ท่านผู้ชมกำลังเดินขึ้นไป โอ้ มันมาใกล้บ้านเนาะ มีใกล้บ้านเรา
แม่ถ่ายรูปเขาด้วย
สองสาวหนึ่งหนุ่มเขา สองสาวหนึ่งหนุ่ม
ตรงนี้ก็ได้
เขาจะเอาหัวปลาวาฬ
เอาเหรอ อยากให้หนุ่ม
เขาจะเอาหัวปลาวาฬ
หันไปทางนู้น
น้องเมียว
มาไหมครับ น้องเมียว
น่ากลัวแก ฉันไม่อยากไปตรงนั้นเลย
เสียวอยู่นะ มันก็อย่าหน้ามืดแล้วกัน
นี่ลงไปดิ กุดุกกุดุกกุดุก
กุดุกกุดุกกุดุก
ตามไปเก็บ
ภาพตัดเลยนะ
ตัดแบบไม่ตื่นนะ ตัดแบบตัดแล้วตัดเลย
ตัด
ภาพสุดท้าย
เรามาทีมผู้เฒ่า
เลิศ ตรงนี้ก่อนไหมสักรูปไหมสักรูปก่อนไหม
มันไม่คักไง
สักรูปก่อนไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ได้เพิ่นไปแล้วไปแล้ว
ค่ะไปเข้าเลยเข้าเลยได้แล้ว
ได้อยู่แต่เอาตูดขึ้นก่อน
โห ไม่ไหวแล้ววิน เอานี่แหละ
พอแล้ว
มันเสียว <laughs> มัน
วินแล้ว
มันวิน
โอเค
อ่ะหนูยืนนี่ก็ได้อ่ะจะได้แบบ
จับมือด้วยนะ
เอาปลอดภัยหน่อย
น้องเป็นเล่นใหญ่แล้วเรา
ระวัง
อ๋อลุกเลยเสีย
อ่ะถ้าถอดเลยถ้าถอดเลย แม่จับไว้ดิ เดี๋ยวมันปลิวลงไปจบเลยแล้วแม่
เออ
เอาได้ได้ได้
เดี๋ยวนะ
แบบไหนนี่เหรอจับแขนกันเหรอเราจับมือกัน
โอ้ย
เออ
จับใคร
โอเค
เตะขาขวาให้ฟัง
โอ้ยมันต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเตะขาขวายังไง
ครับ
โอเค
แบบนี้เลย
ครับครับ
เอา
อ่ะ
อะไรนะ
หนึ่งสองสามเตะขาขวาแบบเนี้ย
ทำอะไร หนึ่งสองสาม
ไม่อย่างนี้เลย เตะค้างเตะค้าง
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
เออ เอาวัสดุแม่ไปก่อนเก็บได้ไหมตรงเนี้ย
1 2 3
เออเอาของแม่ไปอ่ะ
แป๊บนึงเก็บกล้องก่อน
งั้นแป๊บนึงอันนี้ก่อนมันไม่สวย
โอ้ งงมากนะ
โอเคโอเค
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวมันปลิวเดี๋ยวมันปลิว
เอาไว้
เดี๋ยวมันปลิว
มันติดอ่ะ อ่ะไปไป
ก็ทำไปแล้ว ทำไปแล้วอ่ะ
ขอภาพเดี่ยวได้ไหมทำออกไป ไม่มันตัวค่ะ เดียวเดียวเดียวข้าก่อนข้าคนแรก
เอา
โอ้เป็นลม
แล้วแม่ หรือจะยืนหรือจะยังไง
เอ้ยมุมนี้สวยนะถ้าเกิดถ่ายเป็นวิดีโอ
ข้าถ่ายตัว
ที่เองถ่ายข้าหน่อยนะแล้วข้าจะไปวิดีโอ
ทำไมไหนอีไหนอีวางอีกตัวหนึ่ง ก็เห็นสองวาง
นี่ไงแม่มันเรียงกันมันเรียงกัน
เอา
เอียงปะ ที่ข้าจับให้มันตรงให้หน่อยแม่เอาแบบเนี้ย แม่ก็ได้แม่แต่แม่จับเป็นอย่างแม่เอาอันนี้บังไว้นะ
ไหนไหน
เอียงเออจะไปเรียงแบบนี้
เอ้าไม่มีใครปิดกล้องข้ายังเดินอยู่เนี่ย
ใครเอาคนเดียวใครคน